เอาแบบซ่าไม่เลยกับพวกออมชิ้นน่ะ
เบอร์มันแคบเบอร์เดียว
บ่ได้เยอะแยะเรียนแหงใด
เหรียญเอาอยู่บ่เหรียญน่ะ
เรียนก็มัดไว้เด้อล่ะ
หนัก
เด่นพ่อยอมยอมอย่าเด่นได้เด่นได้มันเสียเงิน
ดังเป๊กมันคือจั่งเป็นแต่มีสามมีสี่
ลังเปงเนี่ยนี่มันสี่สาม
แม่นอยู่ดอกเจ้ ลงนำเจ้านี่ล่ะสี่สาม กักจากหกพัน
สี่ต่ำ เต็งสี่ บ่ว่าเต็งสามดีกว่า
ห้าสาม ห้าสี่
อืม อืม
ซ้ำนี่ล่ะ กำกำกึ่งอืม
นั่นน่ะดิ เต็งต่ำก่อนสักสองพัน เอา พอ
อืม
เปิดเลย เปิดได้นะ น่ะมีแต่หกป้า
โอ้
เลี้ยงบางงาม
ขนาดกัก
ตายตาย
เลย
ยังบ่ได้
ตายตายตาย
เลี้ยงบางงาม
ไม่ยังคือพี่ขึ้นเบิดคู่ลูกแท้
ป๊าดขนาดกักยังบ่ถูกอยู่
เท่ยังสิเนาะ เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะ
เรียบร้อย
อืม
โอ้ยเอาเลยเลิกบาทดิเลิกแล้ว
น่าหงายหน้าเรียบร้อยที่เจ้าคอยสิเต็งเอี้ยว ยิงแดง
เจ็ด
หกมาได้บ่ หกมาจากใบ
ตามนี้ตามมา
มาสิมาเอาก่อนนะมันนี่
เอาเอาไป
อืม มาใส่หกสูงนี่ หนึ่งสองสามนี่อยู่หกสูง
เอาแต่ตัวเต็งมาหกมากักสี่ต่ำ เอากักสี่เอียวเลยกักสี่เอียวเลยเออ เรียบร้อย
อืม หกตามกันไป เอาแต่ตัวๆนี่จุ่มหกสูง เปิดมามีแต่หกบาทที่นี่
บ่สี่กับเอียวเลยเจ้า
บ่มีโอ้เรียบร้อย
เอียวเป็นยังไงเป็นยังไงเจ้าเป็นยังไง
ติดตามได้ไปเลยนะ
ติงเอียวแล้ว
ติ๊กยาวอีก
หมื่นหนึ่ง
สามเดียวสองพัน
มากักขึ้นมาให้ข่อยกินวันนี้ อืม ตามเอียวสองพัน บ่ลงหลายดอกลงซ้ำนี่ล่ะ
สองพันเอา
สองร้อยเลย
สองร้อย
สองร้อยโอ
สองพัน้
ยสองพันก็ได้หกพันตัว
อ้าว
อืม
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เก็บมันตองสองอีกเนี่ย ว่าตองสองซะเนาะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
ไป
อืมจังซี่ได้ไหม
อือฮึ
นั่นแน่ นั่นแน่
โอ้
ติงหกเราค่อย
มันโตดีแท้
ติงหก
ฮัลโหล บ่ได้ว่าสามผมจะไป เอา บ่ายสามพุ่นเนาะ
หกสอง
ข้อยก็บ่บอกข้อยสิเอากุญแจไปให้
หกสองให้นะ หกสอง อืม
อยู่ห้องทำธุระอยู่
อ๋อ
โอ้ มันไปบ่ได้แล้วมันขายอยู่เขตอันนี้อยู่หาเงินอยู่ สิมาก็บ่บอกว่ามาเนาะสิได้ คนบ้านมาคำไปเปิด
อืม
เรียบร้อย เป็นของคอยแล้ว เป็นของคอยแล้
ไปเยอะซะ
ว ถือตัวนึง
มากับกับบ่ได้กับเมื่อแล้วสิแล้วมันบ่ได้ไปมันขายอยู่
สี่
เออเออ
หนึ่งสี่ ห้าหกอ่ะเต็งหก
เดี๋ยว มาก็บ่บอก จักว่ามาจักว่าบ่มาจักว่ามายามใด ก็บ่ได้ไป
ยังเจ๊
มาต่อไฟ บอกให้ไปเปิดประตูให้ ไม่ได้ไปแล้วมันขาอยู่ ซื้อสวิตช์ไฟมาใส่
อืม
ตัวเองบ่โดดมาแดง
ติงห้า ห้าแรกนะ
อันนี้
มันน่ะอย่าหายละถ้ามาหวานง่ายได้เฮ้ยหวานนี่มันอย่าหายนะหายละหวาน
ผู้ใด
เป็นไงนะ
ห้าสี่
มีไฟนะ
ห้าสาม
สั่งไฟนะ
สี่สาม อ่ะอืมเอาวิ่งหาอย่างเดียวหาสี่เฮ็ดให้ดีได้หาสี่
มันออกอย่างหนึ่งนี่มาแตะบารถไฟ นี่ว่าหาสี่ ใส่หกสี่ อ้าวของขึ้นด่ะ
อืม
อืม เรียบร้อยของขึ้น้
โอ สามสามเอียว
ปล่อยของขึ้นเจว่า เออมาส่วงสุลมุนฝ่าคุย <laughs> โอเค ส่วงสุลมุน ฝ่าคุยเจกำลังไม่มีสมาธิ
เต็งสอง
ส่วงนี้บ่มีสมาธินะ
เจ๊
เป็นห่วงไฟ
เต็งสองเอาแรกจะมือ
ถึงยังเขาบ่ย่านดอกตอนนี้เสียเงินเลย จะเอาเบิดอะ
อืม
เดี๋ยว
เพิ่นท่านได้ลง
เสี่ยวมาทันโดกูได้บ่อยู่นี่
มันแหลกอยู่
เต็งสี่วะ
อืม ทั้งหมด
เดี๋ยว
หกเอี่ยว
กักหา กักหาสอง
เอาให้เอี่ยวกันแม่
หาเยอะบ่เอา นั่น เอาขายหกนะ หก
นี่นะ
หกสี่หกห้าหกเอียวหกสี่หก ห้าหกเอียวเอออยู่ ตามเอียวเลย หาสี่บ่เอาเด้อ
อืม
วัดระวังหากับสองมันสิมาหยัง ติ่งสองเห็นบ่เรียบร้อยบ่เจ้าติ่งสองสองเอียว
เต็งสี่
อยู่ตามเอียวเด้อ ตัวนั้น อันนี้ขึ้นทุน
เต็งสองกว่ามันเต็งสี่มันติ
โอ้ยข่อยบ่ได้หยังตัวสั่น ติ่งสี่ข่อยมากักหาสอง
เธอจะได้อะไร
โอ้ขาดกำไรเจ้าของได้ถ้าใครติ่งสองอีกคือเก่า
เสียใจ
โมโหเจแล้วเจกวนข่อย
อืม
ตับสองบ่
อืม
โอเคได้พันห้า เว้ยข่อยลงเท่าไหร่ฮะ ข่อยลงเท่าไหร่ให้
เนี่ยสี่ร้อย
สี่ร้อย
เนี่ย
สี่สามสิบสองอ่ะ มันไป
กดปิดให้นะเจนาฬิกาปลุก
มาปลุกยังตอน
เอาเวลาเวลาตื่นเนาะ
ยัง
คนสินอนนั่น
อันนี้สองเอียวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
หยุดแล้วกดหยุดได้เนี่ย
โอเค
เวลาตื่นเนาะ
อืม เสียงแบบเนี้ย
เสียงแบบนี้ อีหยังวะมันอยู่ต่ำหรือมันอยู่สูงเย็น
อืม เต็งหก
อยู่
หกสาม
อยู่ต่ำต่ำสูงสูง
หกสี่ หกเอี้ยว
พอสี่
หกสอง หกสูง เต็งหาวะมาเต็งสาม คานออกสามเอียวเอียวสามสามเอียว <laughs> หกสามเอียว มีหกสี่
ไม่มีหกนี่แหละเดือดของมัน
บ้าว่ามีหกยังไงเจ้าลองมึงสิไหม
อืมพอ
เจ้าบ่ายไฟอะไรเจ้า
อืม
อืม
ไล่ทุนขึ้น ไป
นั่น
บ่ต่ำเด้
อืม ไปหาสี่
โอ
โอ้ย้
ตาย
คอยเต็งอย่างเต็งหา ให้เอาไปเต็งสาม
ดิ
เจ้าเต็งสอง
นี่มาเต็งสองอย่างคอยเต็งหา
<laughs> จากวันเจ
ห้าพันนี่แหละ
แม่นบ่ข่อยนับได้สองพันหนึ่ง
อืม
หนึ่ง นี่มีสองพันหนึ่งเนี่ยในมือข่อยแหม่
ในมือข่อย
หนึ่งสอง
เนี่ยแล้วสิได้ไปแจ้งความ
นี่สองพันหนึ่งเนี่ยหนึ่งสอง
โทรศัพท์ที่เฮียคันแม่นว่ามันบ่ขึ้นสิไปแจ้งความ
ห้าหกเจ็ดแปดเอา ได้หมื่นหนึ่งลงทุนไป
เนาะ แจ้งความได้เด้เพราะว่าเงินเรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่ โทรหามันแต่ว่ามันก็บ่เอาพวกมันจะเอาเงิน มันจะเอาเงินค่าจ้างมัน
แม่เขาเป็น แม่เขาไปขายให้อะไรก็นะแต่ว่ากระแสว่ามัน
มันปลดล็อกบ่ได้
อืมโมโหแล้วโมโหแล้ว
แต่ว่ามันให้ร้านเฮ็ดได้บ่
ได้
มันก็คือสิอันนั้นอยู่ดอกเพราะว่าตั้งแต่มื้อมันเก็บหลายพุ่น
อืม
มันก็มาให้คนเบิ่ง ไม่รู้จะเอาไปให้ใครมันมา เข้าไปอยู่กับโทรศัพท์ของหมดนี่เนาะ อ้าว สิบใบสองพัน อ้าว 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 พี่ก็แม่ เต่งก่อน
สี่พันบ่นะ
ห้าเลยเนาะ น่ะ
อ่ะฟังได้จะมือเด้อ
เอา
อืม
ไอ้
เอาหกต่ำ
ขายหกเลยนะอันที่เกี่ยวกับหกนะหกสี่หกห้าหกสูงหกสองหกต่ำมัดต้นสเตจยาว
นี่ยังนี่
สามสี่ต้นสเตจยาวสามสี่ห้านะ
อืม
ตัวเต็งนะ ตัวเต็งนะกักห้าสี่เต็งหกกักห้าสี่ อืมตัวต้นน่ะสเตจยาวสามสี่ห้า
อืม
ที่มีหกนะ เอาวะเจ๊
บ่
บ่เอาเปิด
อืม เปิดกินแต่ของเขาเหลือเฟือล่ะ
กินแต่ของเจ้าก็เหลือแล้วเอียว
เขาไม่อยากกินเงิน ไม่อยากกินเงินน้องนุ่ง
ห้าสี่นั่นสเตทกลางสามสี่ห้า
โอ้ย
ถึงว่าละเจ้าบ่มีหกนะจ๊ะ
ก็บ่ถือเนาะบ่เนี่ยนะ
สามสี่ห้าต้นยาวนะจ๊ะห้าสองบ่เอา
กินจะเมื่อสิกิน
สี่สาม ห้าสามกินไหม
อันนี้อะไรนี่
กักหาสี่ถึงเต็มเต็ม
ห้าสิบ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ร้อย
สองสี่ร้อย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้า
หนึ่งพัน
โอเค
สามสี่ห้าหก พันหก
โอเค
หนึ่งพัน
อ่า
สองพันทอนสี่ร้อย
อืม
สามสี่ไป ห้าพัน
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาเฉยๆไม่ได้
หนึ่งหมื่น หมื่นห้า
โอเค
ห้าห้าพัน
อืม
แปดเก้าสิบไป
โอเค
ให้เราเห็นมันเดี๋ยวอยู่ดอกสวิตช์ไฟเอาเขาไปเสียบตู้เย็น
อืม งั้นไปเสียบอ่ะ
ไอ้ไฟแค่ไหนกันเลยตัวเจ
ไปจ้างเจ้านี่ละ
๊ อืม
เสียบไปแล้วต่อไฟเขาซื่อๆต่ออันนี้เอา
จะต่อไฟ จะ
ต่อสายยาวไปเลย
อันนี้ เมื่อไหร่ข่อยเฮ็ดดำปีปีอยู่มือคันแขนขาข่อย
มือละมาเต็งก็บ่ได้ไปมือละไปเต็งก็บ่ได้มา
ตากแดดตากในลูกน้องกลับบ้าน เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
จ้างจะไปต่อเลยเด้อ ต่อไฟเขาห้อง
โอ้เสียงแบบนี้
เก็บของ
ตัวเก่าเนี่ยหรอวะไม่ไปใส่หรอก
สอง หกต่ำ หกเดียวอ้าว
สองสามสี่
อยู่ที่หกนี่แหละ
มันเป็นเม็ดเม็ดนอนบ่
ต่ำ นอนนะมั้ง
รับบ่
เมื่อคืนนี้อีโตนเพิ่น
จ่ายข่อยมา
จะเล่นไหมโทรศัพท์แม่เด้ น่ะแม่แม่บอกว่ามาให้เล่นเพิ่น
อืม
นั่นแน่เต็งเอียว เต็งห้า นั่นแน่เอาเต็งหก มาเต็ง สี่
ถ้ามีมันเต็งสีนะ
อันเด้อ เอาเต้ทุนนะ ที่มีหกเลยเติมยาวสามสี่ห้าเหมือนเดิม
ยามยามยาม จัดไหมเอี่ยวขึ้นมาเลยบอกแล้วสิบเอ็ด
เรียบร้อยคอยเสียเต็งหก
หกสอง
หกสองก็เสียเด้
สองร้อย
สองสองใบ
อครับเต็งหกก็เสียเด้อครับ
เต็งหกจังหวัดนะ โอ
ห้าพันบาท
้สเตทกลางคอย ห้าพันสเตทกลางเรียบร้อย ออกสิบเอ็ดเสย แรกสกอนจะมือหกสองเท่าไหร่ก็
หกสอง
สองร้อย
สองร้อยบาท
สองร้อย ไป ไปหกสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
เรียบร้อย เรียบร้อยเด้อเจ้า
หกสาม หกสี่
สี่กับสามห้ากับสามเอาตัวใดล่ะ เอาห้าสี่
เต็งหกเย่
เต็งหกเอาไปเต็งสามไป
เอาไหม เต็งสาม
อืม
เต็งสาม กับหกต่ำ
โอ้ยให้มันบินเอากุญแจไปส่งแล้วก็ดีเนาะ
อ่ะเบิ่งนะ
ที่มันลืมฝากไว้
เอียว
ผิดผิดอ่ะ
สี่สามโอ
เราอาจจะเราอาจสิยังเราอาจสิยังบ่ทันได้กลับบ่โทรหาเราเบิ่งใหม่
้ยข่อยเสียเต็งสาม หกต่ำ ข่อยเสียทุนเจ้าของอีกทีนี่
เนี่ยอะไร
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวข่อยสอบไปอีกหมื่นหนึ่งเจ๊ไป
ห้าพัน
ผิดผิดไปสาบไปต้องอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เต็งสี่ สามสี่
เรียบร้อย
ก็บ่โทรถามเราเบิ่งหาเราถ้าได้กลับไกลหาเรากลับมาเนาะ หาหาเราอยากเฮ็ดหาเราวนกลับมา
โอ้ยพอดอกจากสนามไปโอ้ยจากนั้นไปเลยเหรอ จากจากที่เขาละจากนั้นเขาบ่มาแต่เราสิหายสาม
ห้าสี่ สี่สองห้าสอง เต็งห้าไป
เต็งหกเต็งหก หกต่ำ หกสอง หกห้า เอาไปใส่หกห้าตัวนี้ พอ ถึงแล้วว่า หกสูง เต็งหกกับเต็งสูงคนเราอ่านดีกว่า
หืม สี่ อืมข่อยวิ่งข่อยวิ่งหยังก่อนมัน ข่อยวิ่งหาเนาะ อ่ะเอาหกหกสองกับ หกต่ำ นะข่อยวิ่งหา ใส่หาสาม อ่ะเปิดเลย
อืม
อุ้ยเต็งสูง เอาไปเต็งหกดีกว่าออกหกสี่เอียวก็ยังสิบ่เสีย
อืม
เปิดเรียบร้อยหาสี่เอียว ข่อยอ่านหกสี่เอียว
เสียเต็งหา
วิ่งหาจ้า
เสียเสียเต็งหา เต็งหาจักพัน ห้าพัน
เต็งหาหาพัน ในหมื่นหนึ่งเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเก้าสิบ
โอเค แน่ ติงสี่สี่สามสี่สามเอียวอ๋อสี่เอียว
ถึงหกหกสูงห้าสูงไปเรียบร้อยเอาไปเบรกเมาไหมไม่เมานี่จะเปิด
เอาแล้วเนาะเนี่ยที่เกี่ยวกับสูงนี่ไอ้หาสี่บ่เอาเด้อเอาหาสูงหกสูงหกสี่หกห้าติงหกมาอีกยิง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 
ยิงดำป่ะ
ยิงแดงเอายิงแดงครับไอ้ยิงแดงเต็งต่ำ
อืม
เปิดยิงแดงเต็งต่ำเรียบร้อยโอ้ยอย่าสภาปากยิงแดงยิงผัก เป็นหยังยิงแดง
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า
เย้สามสามบางครั้งข่อยเต็งสี่ไปดิ
เต็งต่ำ
หึหายไปใช่ไหม
เอาเจ้าเต็งสี่อันนี้เขาใจเต็งต่ำเนี่ย
แน่ครับว่าเต็งต่ำโอเค
สี่พัน
อันนี้ยังสี่พันสี่พันนี่หมายถึงยัง
สามเดียว
อ๋อต่ำเยอะเท่าไหร่
สี่พัน
ต่ำเยอะสี่พัน
แม่นบ่วะแม่นอยู่ดอก
แม่นได้อยู่นี่สองอยู่นี่สองเราไปใส่ตามยา
นี่
หกแปดพัน
โอเค